ห้าเหตุผลที่อยากยอมซื้อโน้ตบุ๊กราคาเกือบแสนอลูมิเนียม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงทนทานมากๆเลย ขอบก็คือจะทะลุออกมาถึงตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เห็นไหมจ๊ะแม่จ๋าจอยเวอร์เลย Lenovo Legion เจ็ด ไอ ตัวนี้เลยจ้ะแม่จ๋าเออกรู หลายคนนะคะถามเข้ามาว่านะคะการที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าบล็อกเกอร์ต่างๆ editor เราจะต้องทำยังไง วันนี้อยากก็มาแนะนำตัวนี้เลยอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญ เป็นพระเอกขี่ม้าขาวเลย เป็นตัวช่วยที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ Lenovo Legion เจ็ด ไอ เหตุผลข้อที่หนึ่งเลยจ้ะแม่จ๋าดูสิคะหรูหราเป็นยังไง สไตล์พรีเมียมนะคะ เพราะว่าอะไรเขาใช้วัตถุดิบ <laughs> คุณดูสิคะ First impression ของเขาเรียบหรูดูแพง น้อยแต่มากเรียบแต่โก้แบบนี้นะคะพรีเมียมมากๆเลยจ้ะแม่จ๋านอกจากดีไซน์ที่พรีเมียมแบบนี้เนี่ยวัสดุที่เขาใช้ เฮ้ เฮ้ยังไงยังไงเขาทำจากอลูมิเนียม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความทนทาน แบกไปอ่ะตกไปนิดๆหน่อยๆก็ไม่มีบุบนอกจากความทนทานของตัวเครื่องแล้วนะคะ คุณเห็นไหมคะ เห็นอะไรไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะแม่จ๋าความบางเฉียบของเขาแล็ปท็อปของสาย gaming โดยเฉพาะเลย แต่บางมากบางมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตรซึ่งถือว่าเป็นตัวโน้ตบุ๊ก gaming ที่บางมากๆเลย เหตุผลที่สองนะจ๊ะ คุณเห็นไหมคะ สายปาร์ตี้แบบเราๆนะคะ มีคีย์บอร์ดแบบนี้ก็คือโอ้โหตื่นตาตื่นใจทำงานไปไม่มีง่วงไม่มีหลับแน่นอน เพราะว่าคีย์บอร์ดคือตืดมาก นึกว่าอยู่ในผับมีหลากหลายแบบให้เลือกด้วยอ่ะแบบนี้ก็คือแบบว่าอ่ะสำหรับใครที่ทำงานไปแล้วเฮ้ยชอบง่วงนอนก็คืออ่ะดูหน้าจอไป หรือว่าแบบอ่ะเขาเปลี่ยนได้ด้วยนะ ดูสิอ่ะยังไงเฮ้ทำไมลดเลอแบบนี้ สนุกสนานกับการทำงานพิมพ์ไปก็คือไม่มีเบื่อนะคะอ่ะบอสซ่า ค่อยๆมา อันนี้คือฟังก์ชันที่แบบเห็นแล้วสนุกอะเราเห็นแล้วเราชอบรู้สึกว่าเฮ้ยโน้ตบุ๊กเนี่ยหรือว่าแล็ปท็อปเนี่ยทำออกมาได้ขนาดนี้นี่คือชั้นนำมากๆเลย อยากจะจับ อยากจะลูบ อยากจะถือ อยากจะกด enter แบบว่า enter แล้ว enter อีก เหตุผลข้อที่สามนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์มากๆเลยกับคนที่จะทำยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่า content creator คือว่าตัวหน้าจอของ Lenovo ตัวนี้เนี่ยมันกว้างมากนะคะ อยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้ว ไม่พอเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ เรียบร้อย ขอบก็คือจะทะลุออกมาถึงตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เวลาเราตรวจงานหรือว่าเราเวลาเราจะรับชมภาพต่างๆ ที่เราผลิต ตัวนี้มันจะสำคัญมาก มันจะทำให้เราเห็นภาพได้คมชัด หน้าจอสีต้องห้ามเพี้ยน ไม่ใช่ว่าโอ้โหกำลังตัดต่อโปสเตอร์ให้ลูกค้าอยู่เนี่ย เห็นเป็นสีนี้นะเป็นสีเขียวมรกตปุ๊บ ส่งไปถึงลูกค้าที่เขามีหน้าจอที่เขาเป็น Full เอช ดี จริงๆเนี่ย ไปถึงปุ๊บเป็นสีเขียวขี้ม้าอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ ยิ่งตัว Lenovo ตัวนี้เนี่ยนะคะ สีหน้าจอของเขาเนี่ยเขาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี แล้วยิ่งมาบวกกับตัวของ เอช ดี อาร์ สี่ร้อย เนี่ยทำให้การไล่เฉดสีนะคะ ความสว่างความมืด เฉดสีต่างๆเนี่ยตรงและเป๊ะและคมชัดนะคะ มีการไล่ลำดับเฉดสีได้อย่างสวยงามและมิติเนี่ยนะคะไม่ลี้ลับแน่นอน เวลาเราเอาอุ๊ยเอาเข้าที่ประชุมซะหน่อยอยากให้คนอื่นเนี่ยเห็นภาพไม่ต้องยกขึ้นมาอย่างนี้โอโบราณมากแล้ว ไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นเขายังไงจ๊ะเต้ พับจอให้ดูเลยจ้ะ เวลาประชุมงานทุกคนมาจ้ะมาเข้ามา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้เลย แล้วการพับเข้าเข้าออกออกแบบนี้นะคะ เขาการันตีพับได้นะโอ้โหเกือบ สามหมื่น ครั้งด้วยกัน คือบางทีร้อนๆก็คือพัดเป็นพัดวีอย่างนี้ก็คือจอยเวอร์เลย และฟังก์ชันตรงนี้นะคะ สายเกมเมอร์จะต้อง love มากๆเลยนะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ refresh rate ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำให้ภาพนะคะ หน้าจอ smooth มากๆ ใครที่โอ้โห เป็นสายนั่งเล่นเกมแบบเกมที่แบบหนักๆ เอฟเฟกต์เยอะๆ ที่จะต้องจ้องกับหน้าจอนานๆ แล้วนอกจากสายเกมเมอร์นะคะ สาย editor จะ love ฟังก์ชันนี้มากๆ ตัวนี้คือสุดยอดเลย เพราะว่าไม่กระตุกเลย มัน smooth หน้าจอมันคมชัด อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆ คือปุ่มกระจิ๋วหริวด้านบนตัวนี้เว็บแคมที่ทุกคนคิดว่าโอ้มันก็ต้องมีในโน้ตบุ๊กทุกเครื่อง แต่ตรงนี้เขามีปุ่มเปิดปิดให้เราเราสามารถอ่านตรงนี้คือเปิดแล้วก็ปิดแบบนี้ได้เลย สมมติว่าเรากำลังประชุมงานกับลูกค้ารับบีฟจากลูกค้าอยู่อ่ะประชุมกันอย่างงู้นอย่างนี้เอาแบบไหนดีคะนั่นนู่นนี่อุ้ยตายแล้วเสื้อหลุดนั่นนี่อุ้ยตายปิดกระทันหันไปเลยจ้ะภาพก็จะปิดไปเลย จัดทรงจัดเสื้ออะไรเสร็จเปิดกลับเข้ามาคุยใหม่ อันนี้สะดวกสบาย แล้วเหตุผลข้อที่สี่นะคะ ที่อยากเลือกตัวนี้มาแน่นอนหลายคนบอกว่าแม่ราคาสูงขนาดนี้สวยอย่างเดียวไม่ได้นะ ไม่จ้ะสวยแต่รูปแล้วก็ต้องจูบหอมด้วยเครื่องนี้นะคะ นอกจากความสวยงามดีไซน์ที่โก้หรูแล้ว สเปคข้างในคือใหม่ล่าสุดนะคะ เพราะว่าสาย editor สายยูทูบเบอร์การตัดต่อภาพมันจะต้องใช้ความจำที่เยอะแล้วก็แรงแล้วก็ต้องเร็วทุกอย่างต้องแบบดีที่สุดนั่นเองนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู ของเขาเป็น Intel Core ไอ เก้า Gen สิบ หนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์ เอช เค แล้วเลิศยังไงเขามาพร้อมกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Super Max Q ทำให้ความเร็วความแรงของเครื่องเนี่ยนะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนอกจากนั้นนะคะ เรื่องของความจุของเครื่อง โอ้โห สายบล็อกเกอร์ สาย editor ต่างๆ ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมในการมาจุ footage ไม่ต้องเลย เครื่องนี้ให้มาเป็น เอส เอส ดี หนึ่งเทราไบต์คุณพระหล่อนจะไปถ่าย vlog กันที่แสงเหนือไปดูทะเลไปเที่ยวภูเขาถ่ายกันมา สาม วัน สิบ คืน เยอะแยะมากมาย เอามาจุไว้ในโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เครื่องเดียวได้เลย เอส เอส ดี หนึ่งเทราไบต์เยอะมากนะคะ จุกันแบบเต็มๆ แล้วไม่พอเขาให้แรมมา สามสิบสองกิกะไบต์โอ้โห เวลาตัดต่อเสร็จ render นี่คือปรื๊ดอะปรื๊ดแล้วข้อดีก็คือมันทำให้การทำงานของเรามันสะดวกสบาย มันรวดเร็ว มันไม่กระตุก ตัวนี้เนี่ยนะคะเขามีระบบระบายความร้อนที่ดีมากนะ ข้อดีก็คือว่ามันทำให้เครื่องไม่ร้อน บางทีนะ เครื่องมันร้อนมากๆ มันจะหยุดเอง แล้วหยุดเองบางทีงานเรามันยังไม่ได้ save โอ้โห มหันตภัยเลยคราวนี้งานก็คือหายไปเลยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ระบายความร้อนเขามีพัดลมในตัว ไม่ต้องไปซื้อพัดลมจิ๋วอะไรมา อุปกรณ์เพิ่มเติมให้วุ่นวาย ตัวนี้เขาพิเศษมากๆนะคะ มีระบบระบายความร้อนที่ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นแล้วการ render งานการตัดต่องานคือนั่งเปิดเครื่องไปเลย ทั้งวันทั้งคืนไม่มีร้อนแน่นอนจ้ะ สรุปให้ฟังง่ายๆก็คือว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเรามากเวลาเราตัดต่อวิดีโอใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำภาพหรือวิดีโอเข้ามา หรือแม้แต่การตัดต่อ อันนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันจะทำให้การตัดต่อเนี่ยไม่สะดุด พอมันลื่นไหลมันก็ตัดต่อง่าย ตัดต่อง่ายแล้วมันก็เร็ว พอเร็วปุ๊บเครื่องทุกอย่างพร้อมรองรับ smooth อีก เพราะฉะนั้นแล้วทำงานได้ออกมาอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพด้วย และอีกหนึ่งข้อนะคะ ที่ love มากๆเลยสำหรับสาวโกโก้สาวแบบว่าโอ้โหซุ่มซ่ามอย่างดิฉันนี่ก็คือแหมอืมอืมแหม <laughs> นั่นก็คือเรื่องของการประกันภัยอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ ขออนุญาตปรบมือให้แบบนี้เลย เพราะว่าอะไรจ๊ะเขารับประกันให้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เสียค่าอะไหล่ ไม่เสียค่าบริการไม่พอ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง เอาไปเลยจ้ะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ โอ้โห น้ำไหลไฟดับนะคะ เครื่องตก รถเหยียบต่างๆ นานายกเว้นการโจรกรรมที่เครื่องหาย อันนั้นเขาจะต้องมาคุยเป็นกรณีไป แต่ถ้าเกิดจากอุบัติเหตุทั้งหมด ขอให้มีชิ้นส่วนเล็กๆ น้อยๆ ของเยน้อง เอาไปส่งซ่อมนะคะ เขารับประกันให้ทุกอย่างไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังแล้วโอ้โห อยากจะได้เยน้องไปเป็นตัวช่วยในการทำงาน หรือว่าแบบโอ้โห ไป create content ต่างๆ กันได้ยังสำหรับเรื่องของราคาหลายคนถามว่าแม่ สเปคแรงขนาดนี้ ดีไซน์สวยงามนะคะ วัสดุอลูมิเนียม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ ราคาเท่าไหร่กันเชียวที่บอกว่าเกือบแสนนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถามว่า โอ้โห เอามาใช้งานแล้วเราสามารถเอามา make money เอามาทำคอนเทนต์ที่มันเลิศมันปัง มันก็คุ้มนะ เอาจริงๆ หรือว่าใครแบบอยากจะลองใช้ตัวที่ soft ลงมากว่านี้อีกนิดนึง เขาก็จะมีตัวที่มีสเปครองลงมานะคะ อีกตัวนึงอะราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าให้อยากแนะนำก็เอาตัวนี้ตัวท็อปไปใช้เลย ครั้งเดียวจบซื้อครั้งเดียวคือแบบอย่าให้มันแบบว่าเสียน้อยเสียยากอะเสียมากอะเสียง่ายแล้วก็เสียยากเสียน้อยแล้วก็เสียน้อยแล้วก็เสียมาก เอาไปเลยจุกๆแน่นๆ แล้วคุณจะแบบถูกใจประทับใจ ใครที่ลองซื้อไปใช้ตามหยาดแล้วนะคะ ชอบอะไรแบบไหนโอ้โหเอามาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ แล้วก็แบบเอามาแชร์กันได้ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ชื่นชอบไหมสนุกสนานกับการใช้งานหรือเปล่านะคะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วย แล้วก็ใครที่อยากจะแบบว่าโอ้โหแม่จ๋าช่วยรีวิวตัวนี้ให้หน่อยรีวิวอันนั้นอันนี้ให้หน่อยก็ส่งคอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอไปทำงานขอไป retouch ตกแต่งภาพก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ